สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick Start ด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่งาน Sunday Ride and Drive นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศด้านในกัน ไปดูว่าเป็นไงกันบ้าง นี่รถเต่ารถเต่า สีเขียวด้วยเป็นไง เท่ว่ะ เปอร์เป็นไงเท่ไหมดูดิ เออ โอ้อย่างเท่ว่ะ โห
แต่ว่าเขา เฮ้ย
สีส้ม custom ใหม่
นี่ไง เขาเขาเอาน้ำมันเครื่องมาไว้เนี่ยเขาทำเอาน้ำมันเครื่องไว้นี่ไงปกติเราเติมนี่ไหม
เอาเหรอ เขาก็ย้ายพวกเอ่อระบบ oil มาไว้ในนี้
อ่างน้ำมันเครื่อง
อืมเพราะว่ามันไม่มีแล้วตรงโครงเขาเปลี่ยนไปแล้วมันโมใหม่แล้ว สวยวะ
สวย
ชอบลายมากเลย เห็นบ่อแม่งก็เท่แล้วไอ้สัส
เฮ้ยอ่างใหม่เหมือนกัน อันนั้นอ่างน้ำมันเครื่องอยู่ใต้เบาะ
ไหน
ใต้เบาะใต้เบาะ
เหรอ อันนี้เท่มาก น่าจะเป็นคันที่ไปประกวดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะที่เราเคยไปถ่ายคลิปไว้นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เคยเห็นเคยเห็นรถตะไบเปล่ารถรถประจำ
ไหนอะ
รถประจำตำแหน่งตะไบหลุดโลกอะ
คันไหน
นำภูมิใจนำเสนอ
เนี่ยคันนี้เหรออ๋อเนี่ยรถตะไบเหรอ
เนี่ยรถตะไบ ดูดูหมวกกันน็อกดูหมวกกันน็อก
คนนี้อะไรวะสี่ธัญญา <laughs> ยี่เคติดเทอร์โบด้วยจัด
มีมีเทอร์โบด้วยเป็นไงล่ะ
เออ รถคันนี้สีธัญญาอ๋อ
ยินดีด้วยนะคะ คุณสุริยันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณเอกวิทย์ค่ะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจับไปสุดท้ายเลยค่ะ
โอ้ยสีนี้โคตรสวยเลย วันนี้เขาก็ใช้ใต้ทางด่วนนะครับเป็นลานจอดรถมอเตอร์ไซค์นะคิดว่าข้างในมันคง มันคงจอดไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราย้ายบรรยากาศมาดูฝั่งนี้มั่งดีกว่านะครับ ว่า มีรถอะไรมาโชว์กันมั่งนะครับมี เพื่อนๆคนไหนมาจอดรถให้เราได้ดูกันมั่งนะฮะ มันก็หลากหลายในงานนะครับรถแบบ เยอะๆรวมกันนะครับหลายๆค่าย นะครับ โอ้ยคนมันเยอะจัด งานมันจัดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับยัน เที่ยงวันนะโดยประมาณนะ
โบโซ่โคตรจ้าบ
มาเชล
เฮ้ยไฟหน้ามาเชล
<laughs>
เอ้ยมาเชลเหลือง
เวลาเลนมาแชลด้วย เอ่ออันนี้เป็นเป็นรถทำมาโชว์หรือว่าไงครับ
เออจริงๆทำโชว์ครับจริงๆเป็นทำเป็นรถทำให้ลูกครับแล้วพอดีมางานใช่แล้วไม่ได้เอารถใหญ่มาก็เลยก็เลยเอาคันเล็กมาจอดเป็นแรงบันดาลใจครับ
อืม อ๋อให้ลูกใช้ อ๋อ
เผื่อใครอยากไปทำ
แล้ว จริงๆก็ปั่นได้ใช้งานได้
ใช้งานได้ครับจริงๆจริงๆคันนี้เป็นรถรถอ่าโบโซ่ที่เป็นโบโซ่ตัวตลก คันเล็กๆที่เป็นตัวตลกขี่อะครับแต่ผมอะเอามาทำ
อ๋อ ครับครับ
part ใหม่
อืม
ใส่ความเป็น character ของโบโซโซกุเข้าไปครับ
อ๋อ
ก็เลยปั้นออกมานี้อันนี้ผู้ใหญ่ขี่ได้จริงครับ
อ๋อ
เหมาะสมแต่จริงๆจริงๆตั้งใจไว้คือที่เอามาโชว์จริงๆอยากให้เป็นแรงบันดาลใจมากกว่าครับคือ
อืม
สามารถไปทำเองได้แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมาปรึกษาได้เนอะ
ปรึกษาได้ยินดีเลยครับยินดีมากเลยครับ
เออครับ ยังไงฝากช่องทางเผื่อมีคนเพื่อนอยากปรึกษาอยากพูดคุย
เอ่อจริงๆ จริงๆจริงๆทางทางกลุ่มมีโบโซสุกุไบไทยแลนด์ครับสามารถเข้าไปได้แล้วก็โบโซสุกุไบสยามครับ
อ่า เข้าไปได้ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรถใหญ่ซะส่วนใหญ่แต่ก็คือพวกพวกมีแอดมินอยู่แล้วก็มีเพื่อนๆอยู่ในนั้นครับครับเข้าไปคุยได้หมดทุกเรื่องเลยครับ
อ่าครับเข้าไปเข้าไปดูรถเข้าไปปรึกษาพูดคุยกันได้
ยินดีมากครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับโอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
อ่า <laughs> เป็นไงฮะ เท่ไปเด็ วัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นโบโซอ่ะอ่าสุดซอยแล้วนะ นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับแอดมินกลุ่มนะ
เอส อาร์ ดิวะครับ
เอส อาร์ ดิวะนี่วันนี้ไงเจอตัวจริงแล้วฮะเดี๋ยวเรามาขอสติกเกอร์ด้วยนะวันนี้เดินทางมากี่คันครับ
วันนี้เหรอนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณสิบคันครับ
ประมาณสิบคันนะฮะโอ้โหมานานยัง
ประมาณสิบคันใช่ ผมมาถึงก็ประมาณแปดโมง
แปดโมงนะครับโอ้โหนี่รถเยอะมากเลย
ใช่ เยอะมากแต่
เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกครับแต่ฝุ่นเยอะไปนิดนึงแต่ก็โอเค
เนาะ
สีสัน
สีสันใช่เอารถเอารถออกมานวดยางกันนะครับสีสัน
<laughs> ใช่ ใช่เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ขี่อยู่แล้ว
โอ้เหมือนผมเลยผมก็จอด่นานๆจะออกมานะครับ
ใช ใช่ครับมีงานนี่แหละถึงออก
อันนี้นะคันไหนรถแอดมิน
นี่ครับคันนี้คันนี้คันนี้
อือหือเป็นไงดูเพื่อน
สีขาว
อันนี้ทำชุดใหม่มาปะเนี่ย
ชุดใหม่ครับ
ใหม่
ชุดใหม่เลย เพิ่งเสร็จเลยครับคันนี้
อืม เป็นไงหล่อไหมเพื่อนหล่อไหม
<laughs>
นะครับโอ้โห
กลับไปล้างจอดเหมือนเดิมครับ
กลับไปล้างแล้วก็จอดเหมือนเดิม
จอดเหมือนเดิม นี่
นี่ไงหล่อจัดว่ะนะครับยินดียินดีได้พบนะครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเช่นกันครับ
นี่ โอเค อะไรอ่ะ
พี่พี่ดูแดกตัวใหม่ดิมันทำโครงกลางใหญ่ไป แดกตัวใหม่มันทำโครงกลางใหญ่มากใช่
ตรงตรง ตรงเนี้ยเหรอ ตรงเนี้ยใหญ่เนาะ
ใช่แดกจริงแดกถ้าแดกเดิมมันแค่
นำตัวอะไร
เจมส์ครับ
ชื่อเจมส์นะเป็นเจ้าของรถคันนี้เหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ขี่นานยัง
น่าจะสองปีแล้วครับ
สองปี
ครับ
ครับผมซื้อมาสภาพนี้หรือว่าเรามามาเก็บมาอะไร
ตอนแรก ไม่ตอนแรกมันไม่มีบังโคลนหน้า
ครับ
เบาะก็ไม่ใช่ทรงนี้ แต่ว่าถังทรงเดิมไฟหน้าก็ไม่ใช่แบบนี้ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปบางจุดแล้วก็ทำสีใหม่ทั้งคันครับ
อ๋อ ระบบดิสเบรกนี่มันมากับรถหรือว่าเรามาเพิ่มเติม
ใช่มันเป็นล้อของ เอ็ก เอส หกร้อยห้าสิบตัว special ใช่
มาติดมากับรถอยู่แล้วอ๋อ
เป็นเป็นดิสเดิมครับ
ดิสเดิมติดมากับรถเลยไม่ได้ทำ
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่ของ เอส อาร์
อ่า
อ่าครับ
ครับเพราะว่าเดิมๆมันไม่ไม่ใช่ดิสเบรก
ใช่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 
อ่านะครับ วันนี้ก็เดินทางมาคันเดียวเหรอครับ
มาคันเดียวเขามาจากพระประแดง
คัน โอ้นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศในงาน
<laughs> ก็ ดีครับ ก็ถ่ายรูปไปลงเพจเหมือนกัน
ลงเพจเหรออันนี้มันอันนี้ทำเพจด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เพจชื่ออะไรครับ
วินวิวครับ
วินวิวนะครับวินวิวเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวลองไปดู
ครับ
นะครับไม่ได้ทำ
เออ
นานจะออกมันไม่ค่อยมีงาน
มา มาใช่
แล้วเราทำงานประจำด้วย
ก็เลยมาถ่ายรูปแล้วก็ใช่ผมก็ทำงานประจำมาถ่ายรูปแล้วก็ไปลงเพจเฉยๆ
เออ ถ่ายรูปลงเพจอะไรก็ว่าไปเออ
เออแล้วก็ไลฟ์สดเอาวิดีโอลงเฉยๆขอบคุณครับพี่
เออ ครับนี่เขาก็ดิสเบรกเหมือนกัน
อ๋อ
นี่ก็ เอส อาร์ ดิสเบรกเหมือนกัน
ครับ
เขาเห็นเขาเลยลองลองแวะมาดูนะครับ
<laughs>
อะไรรู้อ่ะ
ยางนอกอย่างเดียวสบายใจ ใส่ได้นะ
อ๋อหมายถึงว่าไม่ต้องใส่ยางในเหรอ
ได้ไม่ต้องใส่ยางใน
นะสนใจครับเพื่อนๆ
swing arm มันเป็นของ เอ็ก เอส ครับ
อ๋อ
ใช่ มันไม่ใช่ swing arm เอส
ทำไมแค่
อาร์
เพราะว่าที่ที่จับพวกผมต้องมาแปลงกันเยอะเลยที่จับ
ครับ มันมันจะยาวกว่าหน่อยนึง
ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ชื่นชอบ เอส อาร์ นะครับแล้วก็ แต่งไปแต่งมาก็เป็นเป็นทรงนี้นะฮะที่เขาชอบต้องสองที แบบแบบรวมมิตรนะ รถมันจะแบบหลากหลายเลยเฮ้ยจักรยาน
ใช่รถโหน่งรถโหน่งอะ
เฮ้ยสวัสดีครับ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 โอ้ย
มา
นานมานานยังเนี่ย
ที่ขี่ผ่านแต่ผมเห็นอยู่แต่ผมเลี้ยวไม่ทันเลยมาแล้ว
เจ็ดโมงเจ็ดโมงรถเยอะไหม
เยอะเยอะ
โอ้โหแสดงว่าเขามากันเช้ามากเลยเนาะ
นั่นแหละผมไปเลี้ยวนู่นไง
ใช่ใช่มาก็เต็มหมดแล้วเหลือ work ไม่ work มันหน่อยนะครับ
เมื่อกี้รถยนต์ออกผมก็เลยได้จอดตรงโน้นพอดีเลยเอารถอะไรมาครับวันนี้ นู่น
เอาคันนี้มา
คันไหน
น้องชายขับมา
อ๋อนี่เอาคันนี้มานะครับ
ลุ้นดิ ลุ้นว่ามันจะ
ลุ้น
นะครับนี่ก็ บี เอ็ม นะเคยเจอกันอยู่นะครับ
เจอกันเรื่อย
เจอกันเรื่อยนะครับวันนี้
เอามาเจอรอบนี้จะแปลกหน่อยว่ากินกาแฟไม่ได้กินเบียร์
<laughs> นะครับวันนี้ก็ เขาเดินทางออกมาก่อนเรานะครับแล้วก็มาเจอกันที่นี่นะครับมาประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับ เป็นไงพี่สนุกไหมวันนี้
ไปอุดหนุนกาแฟร้านแฟนผมได้นะอยู่
ตรงไหนตรงไหน
สี่ห้าคนนะขายอยู่
ตรงโน้นใช่ไหม
ช่วยกันทำมาหากิน
<laughs> ได้ได้วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ บรรยากาศในงาน
ใช้ได้นะพี่รถเยอะดิครับ
รถเยอะดิ
เอส อาร์ เยอะดิ
ไอ้ได้เยอะใช่ไหม
เยอะทุกงานเลย เอส อาร์
<laughs> ที่ไหนก็เยอะ
เยอะเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะมีแต่เพื่อน
เออโอเค อ่าวินเทจไปไหมวินเทจ
ไปครับไปครับ
ไปนะเดี๋ยวไปเจอกัน
เจอกันที่วินเทจ
โอเค Honda เฮ้ย Sprinter ว่ะ Sprinter มาว่ะ Sprinter มาว่ะ บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้แหละนะครับเขาก็เอารถมามาจอดมาโชว์มา นั่งเล่นนะครับมาโชว์รถกันนะครับ ตลาดตลาดเริ่มวายแล้วเพื่อนๆก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับ เราเดินทางกลับกันบ้างดีกว่า ฝุ่นแม่งเยอะมากว่ากด subscribe ช่อง Kick Start ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ